การก็จะตักเกี๊ยวขึ้นค่ะ นี่โอ้โห ลูกใหญ่น่ากินมาก มาดูไส้ข้างในค่ะ มันจะมีความเด้งมีความฉ่ำไหมนี่ดูดิเด้งเลยส้อมกดไม่ลงเลยมันเด้งมันเด้ง ค่ะ นี่ไส้ข้างในของการจะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ไงโอ้โห ฉ่ำเด้งมากเลยนะไม่มีความแห้งเลยสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันจ้าค่ะนี่เลยวันนี้นะคะการจะชวนทุกคนมาทำขนมจีบต้มแบบง่ายๆแบบหอมๆสูตรบ้านๆสูตรของการเองนี่แหละนะคะแล้วก็ทำกินเองอะ่ะลูกจะใหญ่ลูกจะโตขนาดไหนก็ได้ตามใจชอบ แล้วหมูก็มีความนุ่มๆมีความละมุนด้วยนี่การจะใช้หมูเด้งค่ะนะยี่ห้ออะไรก็ได้ครึ่งกิโลแล้วก็หมูบดละเอียดแบบนี้นะคะครึ่งกิโลกรัมค่ะสูตรของการวันนี้ค่ะหอมๆจ้าหอมด้วย3เกลอก็มีรากผักชีประมาณ 3-4 รากแล้วก็กระเทียมไทย1หัวพริกไทยการจะใช้เป็นพริกไทยดำถ้าใครไม่ชอบเป็นพริกไทยดำสามารถใช้เป็นพริกไทยขาวหรือพริกไทยผงก็ได้ต้นหอมหั่นใส่ลงไปสักประมาณ 3-4 ต้นนะคะค่ะแล้วก็จะมีแผ่นเกี๊ยวกันจะใช้แผ่นเกี๊ยวที่ไม่ใช่แบบทอดอะที่แบบนึ่งแบบต้มแบบนี้นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ไข่ไก่1ฟองจ้าไปค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการหมัก กันแบบง่ายๆเลยค่ะหาโคมหากะละมังโตๆมาเลย เอาค่ะหลังจากนั้นเราก็จะเอาหมูอะค่ะทั้งสองส่วนนะใส่ลงไป ในอ่างผสมใส่หมูเด้ง ย้ำนะคะใครไม่มีไม่ต้องก็ได้แต่ถ้ามีอะค่ะใส่มันก็จะ ปรุงรสชาติง่ายขึ้นก่อนอื่นนะคะการก็จะใส่ซอสฝาเขียวค่ะหมู1กิโลกรัมนะคะคิดที่หมู1กิโลกรัม ซอสปรุงรส2ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนจ้า ตามด้วยน้ำมันงานะคะ1ช้อน แป้งข้าวโพดประมาณ2ช้อน แป้งข้าวโพดนี่แหละมันจะทำให้ ขนมจีบมีความเหนียวมีความเด้งแล้วก็ไข่ไก่ค่ะ1ฟอง นี่ถ้าใครไม่ใส่3เกลอนะคะหมักเฉพาะเครื่องแค่นี้ก็ได้แต่การจะใส่3เกลอลงไปด้วยหลังจากนั้นค่ะคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เหนียวดีเลยนะ มันหอมหอมน้ำมันงามาก เนี่ยสังเกตดูนะตอนที่การขยำแรกๆอะนวดแรกๆมันจะนวดง่ายอยู่นะพอนวดไปสักพักหนึ่งอะน้ำซอสน้ำปรุงอะมันซึมเข้าไปในหมูละเนี่ยมันก็จะมีความเหนียวขึ้นมาเลยนะ เนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยนวดให้ได้แบบนี้เลยนะคะ หมูบดมันต้องปั่นให้แบบละเอียดเลยอะ เนี่ยพอเวลาเราหมักทิ้งไว้อะแล้วเราเอามา ทำอะเนื้อมันจะแบบเด้งอะ เนี่ยประมาณเนี้ยของการแบบเหนียวถอนมือไม่ค่อยจะขึ้นแล้วนะ มันเหนียวมากอะ่ะ ทีนี้ก็ผักจะใส่ก็แครอทนะ อย่างที่การบอกอะค่ะ ก็ใส่ได้ในขั้นตอนนี้เลย ต้นหอม อันนี้ของการเป็นต้นหอมซอย ก็ใส่ พอใส่ลงไปมันก็เพิ่มความหอมความหวาน นี่ประมาณนี้นะ ทีนี้การก็จะหาอะไรซีลเรียบร้อยแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นพักทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ มา ทำน้ำจิ้มง่ายๆนะ หม้อในตำนานของการอยู่กับการมานานมากแล้ว <laughs> อันนี้ก็จะทำเยอะหน่อยน้ำจิ้ม ซีอิ๊วดำ อันนี้ใช้ซีอิ๊วดำนะ ประมาณ 6 ช้อน 3 4 5ดำได้ใจจริงๆ 6 ประมาณ 6 ช้อนนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำส้มสายชูนะคะ 6 ช้อน 1 2 3 4 5 6 น้ำตาลทราย สักประมาณ 3 ช้อน 2 3 เกลือประมาณ 2 ช้อนชา ก็น้ำเปล่าค่ะ สักประมาณ 5 ช้อนโต๊ะ 1 2 3 4 5 นี่ค่ะ คนให้เกลือให้น้ำตาลทรายละลาย แล้วก็ลองชิมรสดูก่อน อันนี้การตวงลงไปแบบ คร่าวๆ น้ำตาลเพิ่มอีก 1 ช้อน เป็น 4 ช้อนนะคะ รสชาติได้แล้วจ้า ไปค่ะ เดี๋ยวการจะเอาไปตั้งไฟกันนะคะ ค่ะ มาค่ะ เกี๊ยวการไปนอนเย็นๆ เพลินๆ มาสักประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อเกี๊ยวกันนะคะ ค่ะ เปิดเลย เตรียมแผ่นเกี๊ยวแบบนี้ไว้นะ แผ่นเกี๊ยวของการมันจะบางเนาะ วิธีการห่อเกี๊ยวแบบง่ายๆของการแบบนี้ นี่เราก็ตักเนื้อเกี๊ยว ใส่ลงไป โอ้โห ลูกใหญ่เนาะ <laughs> ลูกใหญ่แล้ว โอ้ย เกี๊ยวมันเหนียวมากเลย พอไปแช่เย็นแล้ว เนี่ย แล้วเราก็เอาทุกอย่างมาปิด ปิด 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 ปิดเข้าไป อุ้ย ใหญ่เกิน หุ้มไม่มิด ลูกแรก เสร็จแล้วเราก็ ตกแต่งสักหน่อยหนึ่ง เนี่ย มันก็จะได้เกี๊ยวแบบเนี้ย โอ้โห ลูกใหญ่เลยเนาะ ใหญ่ไม่ใช่น้อยเลย ก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะ ล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยจ้า ของการล้างจนมือซีดละ นี่ ประมาณนี้ค่ะ 1 ลูก เราก็ คว่ำแบบนี้ นี่ไง เหมือนแหละ เหมือนกับที่เขาทำขายแล้วนะ แล้วก็จะห่อต่อนะ ให้ได้ตามปริมาณที่การจะกิน ช้อนนะเอาไปจุ่มน้ำสักหน่อยก็ได้เนาะจริงๆ ตอนที่ อย่างมืออาชีพเขาทำแล้วก็ทำกันปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเร็วเลยอะยิ่งถ้ามีตัวช่วยอย่างนี้ด้วยเนาะทำไมการทำแล้วรู้สึกมันเก๊ๆกังๆไงนะ <laughs> นี่ไงได้แล้ว <laughs> ค่ะไปค่ะเดี๋ยวการห่อต่อให้เสร็จเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูเกี๊ยวต้มแบบอ้วนๆกันค่ะนี่ที่การห่อไว้นะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะการห่อมิดชิดอยู่นี่เสร็จแล้วการจะเอาขนมจีบอะมาต้มค่ะก่อนที่เราจะไปต้มขนมจีบกันนะคะเรามาทำน้ำจิ้มกันก่อนค่ะมาเคี่ยวน้ำจิ้ม ใช้ไฟอ่อนๆเนาะค่อยๆเคี่ยว แล้วก็ลองชิมดูแล้วก็ปรับแต่งรสชาติดูถ้ารสชาติมันยังไม่โอเคหรือว่าไงเนี่ยเราก็เพิ่มเราก็เติมเราก็ปรับได้เอาให้มันถูกใจเราอะเนาะเราทำกินเองของการจะออก มีความเปรี้ยวๆเนาะจากน้ำส้มสายชูเค็มๆหวานๆ เนี่ยการจะให้มันเดือดฟูขึ้นมาแบบเนี้ยไม่ได้ต้องการเคี่ยวให้มันเหนียวแค่ว่าให้มันเดือดเพื่อที่จะไล่กลิ่นของน้ำส้มสายชูออกด้วย ปิดแก๊สจ้า นี่ค่ะใครมีพริกชี้ฟ้าแดงตำพริกจินดาก็ได้นะปิดแก๊สเสร็จแล้วก็เอาพริกอะค่ะมาใส่ได้เลย นี่ค่ะเราก็จะได้น้ำจิ้มขนมจีบเตรียมไว้ก่อนค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปต้มขนมจีบกันนะคะตั้งหม้อใส่น้ำค่ะ น้ำที่จะใช้ต้มขนมจีบนะอยากจะให้ขนมจีบมีรสชาติค่ะการก็จะเหยาะซอสปรุงรสลงไปในน้ำซุป <laughs> นิดหน่อยเตรียมกระมังมาจ้ารอน้ำเดือดเนาะนี่ให้น้ำเดือดปุดๆแบบนี้เลยค่ะไม่ต้องเดือดมากก็ได้นี่แค่ร้อนๆแบบเนี้ยใจร้อนแล้วค่ะการก็จะเอาเกี๊ยวนะใส่ลงไป ลวก นี่ เกี๊ยวถ้ามันยังไม่สุกอ่ะมันจะจมน้ำ ต้องใช้เวลาต้มนิดนึงเพราะว่าเกี๊ยวเราลูกใหญ่ ค่ะก็ยังไม่ต้องไปคนอะไรเนาะรอให้เกี๊ยวอ่ะพอเวลามันสุกอ่ะมันก็จะลอยขึ้นมา เดี๋ยวเราค่อยช้อนขึ้น มันก็จะค่อยๆลอยขึ้นมาปุ๊บปัดปุ๊บปัดใช้ไฟแรงๆเลยในการต้ม เกี๊ยวลอยขึ้นมาแบบนี้แล้วเนาะ เกี๊ยวลูกใหญ่มาก ค่ะต้มต่อนะคะอีกสักประมาณ4-5 นาที ค่ะประมาณนี้ค่ะดูว่าเกี๊ยวสุกได้ที่แล้วนะ แผ่นเกี๊ยวมีความนิ่มมีความสุกได้ที่แล้ว การก็จะตักขึ้นหาเป็นกระมังแบบเนี้ย แล้วก็เตรียมน้ำมันกระเทียมเจียวไว้วันนี้การไม่มีน้ำมันกระเทียมเจียวมันจะใช้เป็นน้ำมันงานะมันก็จะได้ความหอมอีกแบบหนึ่ง ค่ะมั่นใจแล้วว่าเกี๊ยวสุกได้ที่แล้วนะคะดูจากแผ่นกงแผ่นเกี๊ยวอะค่ะมันมีความนิ่มหมดละ ค่ะประมาณนี้ค่ะการก็จะตักเกี๊ยวขึ้นค่ะ นี่โอ้โห ลูกใหญ่น่ากินมากใส่กระมังแบบนี้ เอาขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บการก็จะใช้น้ำมันงา น้ำมันงาที่การใช้จะเป็นน้ำมันงาแท้เนาะ เนี่ยค่ะก็โรยไปแบบเนี้ย ไม่ต้องเยอะหรอก เพราะเราต้มกินเองร้อนๆวางไว้มันยังไงมันก็ไม่ทันติดหรอกหมดก่อนค่ะแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าเห็นไหมเหมือนกับที่เขาทำขายเลยอะ <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟพร้อมกันค่ะพร้อมน้ำจิ้มด้วยพร้อมเสิร์ฟจ้าขนมจีบต้มพร้อมน้ำจิ้มทำเองทุกกระบวนการเลยค่ะ <laughs> นี่เลยค่ะทำกินเองนะลูกจะใหญ่ๆขนาดไหนนะจุกๆขนาดไหนจัดได้ตามความชอบเลยนะแล้วที่สำคัญคือตัวแผ่นเกี๊ยวอ่ะมันมีความบางมาก <laughs> แล้วก็มีความนุ่มมีความละมุนแล้วก็ที่สำคัญนะคะไส้เกี๊ยวเนาะทำตามขั้นตอนที่การบอกอะค่ะรับรองไส้เกี๊ยวมันจะมีความแบบว่านุ่มเด้งมากเลยนะคะรสชาติกลมกล่อมกำลังดีนะกินคู่กับน้ำจิ้มอ่ะคือโอเคเลยค่ะลองทำกันดูนะคะอยากกินขนมจีบต้มลูกใหญ่สะใจแบบนี้ต้องทำกินเองค่ะตามธรรมเนียมค่ะชมรูปลักษณ์ภายนอกแล้วเราก็ดูข้างในค่ะว่าการขี้โม้ไหมนี่เลยเดี๋ยวก็จะผ่าให้ดูไส้นะนี่ดูความเขาเรียกว่าดูความเป็นลูกลูกใหญ่เลยแหละแล้วก็เกี๊ยวค่ะเปลือกบางมากมันบางมากเลยนะคะมาดูไส้ข้างในค่ะมันจะมีความเด้งมีความฉ่ำไหมนี่ดูดิเด้งเลยซ่อมกดไม่ลงเลยมันเด้งมันเด้ง ค่ะ นี่ไส้ข้างในของการจะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ไงโอ้โห ฉ่ำเด้งมากเลยนะไม่มีความแห้งเลย นี่เลยประมาณนี้เลยนะคะโอ้โหแบบน่ากินมากนี่โอ้โหกว่าการจะได้ขนาดนี้นะบอกเลยค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเจ็บมาเยอะบางทีทำแล้วคือไส้มันมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีความแห้งแล้วเนื้อหมูมันขาวแงเลยอ่ะมันไม่มีความฉ่ำอ่ะบางทีได้ฉ่ำแต่ไม่เด้งบางทีได้เด้งแต่ไม่ฉ่ำมันจะมีความแห้งอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆปรับไปปรับไปนะคะนี่เลยค่ะ จนมาการได้แบบนี้นะคะการก็ถือว่าการโอเคและพร้อมที่จะแบ่งปันกันก็เอามาแบ่งปันกันค่ะกินคู่กับน้ำจิ้มค่ะ